พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาอยู่สถานีรถไฟศาลายาพี่น้อง ย้อนอดีตหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาเล่าเหตุการณ์สู่พี่น้องฟังครับพี่น้องครับ นะครับ
ผีเสื้อ
ครับลูกครับ
พ่อ ผีเสื้อ
โอ้ ผีเสื้อเหรอ มื้อนี้สิมาย้อนอดีตพี่น้องครับ เล่าสู่พี่น้องฟังจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ สมัยประมาณ 20 ปีที่แล้วครับพี่น้องครับ สมัยตอนข้อยยังน้อยพี่น้องครับ ข้อยอยู่ศาลายาพี่น้องครับ นะครับ อยู่สถานีรถไฟนะครับ พี่น้องครับ โอ้ สมัยตะกี้พี่น้องครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่ฮกแฮงเด้พี่น้อง พู้น บรรยากาศนี่แบบ อื้อหือ นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องครับ สิเล่าสู่ฟังเลยพี่น้อง
ทุกคน ชานชาลาเขาบอก ชานชาลาเขาบอกว่ามีรถไฟด้วย
นี่ครับพี่น้องครับ
เขาบอกว่ามีรถไฟ
นะครับ สมัยตะกี้เด้พี่น้องครับ ตอนข้อยยังน้อยๆเด้พี่น้อง ข้อยอยู่ประมาณสัก 12 13 ปีพี่น้องครับ ข้อยอยู่ศาลายา สถานีรถไฟครับพี่น้องครับ แต่กี้มันบ่ทันปานนี้เด้พี่น้อง บ่ทันเจริญส่ำนี้เด้พี่น้อง ยังมีป่ารกๆอยู่แถวนี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นตึกเด้พี่น้องครับ แต่เดี๋ยวสิบอกให้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ กลับกล้องหน้าครับพี่น้องครับ ครับ นี่ อันนั้นก็จะเป็นตึกเด้พี่น้อง อันนั้นจะเป็นตึก ตึกหม่องข้อยอยู่สมัยตอนแรกๆพี่น้องครับ อันนั้นก็สิเป็นโรงงานน้ำแข็งพี่น้องครับ โรงงานน้ำแข็ง สมัยตอนข้อยยังน้อยๆเด้พี่น้อง ประมาณสัก 12 13 ปีพี่น้องครับ อายุ 12 13 อันนี้ตะกี้ สมัยตะกี้ยังบ่ทันมีสนามฟุตบอลเด้ นี่ครับ แต่กี้นี่ยังฮกๆ ยังบ่ทันมีหนองปลา ยังบ่ทัน ตลาดเหลืองนี่ก็ยังบ่ทันเจริญส่ำนี้เด้พี่น้องครับ สมัยตอนข้อยยังน้อยเด้ ข้อยมาอยู่ พี่น้อง อันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้องเลยครับ เปลี่ยนแปลงไปหลาย พู้น สถานีรถไฟครับ พี่น้องครับ พู้นน่ะ พู้น ยาวฮอดพู้นนี่พี่น้องครับ พู้น อันนี้ก็หม่องตึก แต่สมัยข้อยยังน้อยๆอยู่
ทุกคนครับ เดี๋ยวให้ดูนะ มีรถไฟมาด้วย
ห้องพักก็ยังคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าเส้นทางที่เคยฮกมันก็บ่ฮกคือเก่านะพี่น้องครับ นะครับ เปลี่ยนไปหลายแฮงครับ ตอนนี้ก็ผมก็อายุ 30
พ่อครับ
30 กว่าปีแล้วพี่น้องครับ
พ่อ
ครับ
รถไฟจะมารางไหนอ่ะ
โอ้ ให้รีวิวให้เบิ่งพี่น้องครับ บรรยากาศตอนสมัยตะกี้นะครับพี่น้องครับ ครับผม อะไรเนี่ย
พ่อ รถไฟจะมารางไหน
ครับ ก็แล้วแต่ลูกนะครับ โอ้ พี่น้อง ไอ้บรรยากาศนะครับ ให้แบบบรรยากาศสมัยตอนยังน้อยครับพี่น้อง อยู่ 20 กว่าปี 30 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ครับ โอเคครับพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายครับ นะครับ บรรยากาศยังน้อยครับพี่น้อง ย้อนอดีตหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ